ณชามาแล้วค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะให้ณชาเป็น Siren Head หัวอึกันนะครับมาดูกันนะครับณชาใส่อึแล้ว
วิ่งเนี่ย
มาเล่นหัวอึกันเฮ้ยล้มล้มล้ม
ทำไมทำไมไม่เอาใช่ไหมไม่เอาใช่ไหม
ตอนแรกมันเป็นเป็นยังไงนี่มันเป็นอย่างนี้
เออมันเป็นอย่างนี้นะ
เป็นหมวกเองนี่เขาใส่ให้ดูสองอันเลยใส่สองอัน
ว้าย
โอ้ โอ้
เอ้ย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 
นี่ไม่มีเลยเห็นปะ ไม่มีตั้งของข้างเลยดู
ไม่มีแล้ว
ไหนอ่ะ ไม่มีจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
อ่าณชาจะมาแล้วนะครับหนึ่งสองสามโอ้ สนุกไหม ไปแล้วครับวันนี้ เรามาที่บาโคนี่คอร์สยาศรีราชานะครับ Joy Jungle นะครับเป็นที่ให้เด็กๆมาปล่อยพลังครับอ่าดู นี่ เครื่องเล่นเยอะแยะไปหมดเลย นี่เป็น Joy Jungle นะครับ อ่าฉันเล่นอันนี้ไหมเล่นอันนี้ไหมอะไรแข่งๆอยู่เนี่ย ฮะ ไม่อยากเล่นเล่นอย่างอื่นไป อ่าเล่นอย่างอื่นเล่นอย่างอื่นเล่นอันไหนเล่นอันไหน โอ้ตื่นเต้นใหญ่นะครับตื่นเต้นใหญ่ ไปแล้วไปแล้วไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> ไปไปเล่นอันไหนเล่นอันไหน โอ้โหอันนี้ของ baby หรือเปล่า ฮะ ของ baby หรือเปล่า <laughs> เอาอันใหญ่ๆที่เราโตแล้วอ่ะ อ่า โอ้ลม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  <laughs> ไป โอ้โห เอาอันไหนเอาไหน อันนี้เอาอันนี้อ่ะ อันนี้ big girl big girl เล่นได้อ่ะ อ๋อลงมาเลย <laughs> อะไรอ่ะ แล้วเราไปเล่นอันนู้นกันดีกว่าค่ะลูกไป ไปตรงนู้นบ้างไปโอ้โหตรงนู้นมีทรายด้วยนะไปดูทรายกับพ่อสิ ทรายสีขาวมากเลย โอ้สไลเดอร์นั้นใหญ่มากเลยดูทุกคนดู อือหือเบ้อเร่อเลยนะ โอ้โห โอ้ทรายสีขาวนะ ไม่ต้องถอดอ่ะ โอ้นิ่มมากเลยนะ นิ่มไหมนิ่มไหม ไปไปปีนปีนตะข่ายขึ้นไปปีนตะข่ายขึ้นไป นี่มีตะข่ายมีตะข่ายให้โอ้ยล้ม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  ปีนตะข่ายขึ้นไปปีนตะข่ายขึ้นไป อ่าโหแข็งแกร่งแข็งแกร่งครับ ว้าวล้มล้มล้มดูทางด้วย <laughs> ดูทางด้วยดิโอ้โห เมื่อวานเราไปเล่นไอ้นี่มาใช่ไหมบาไอ้ ฮาร์เบอร์แลนด์ใช่ไหมมินิฮาร์เบอร์แลนด์ครับวันนี้เราออกมาเล่น Joy Jungle ไป ไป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  เอาไหนเอาไหน อ่าลงมาลงมา อ๋อเปียกก็เล่นได้เราเช็ดให้เขาเลย เขายังไม่เช็ดเราเช็ดเลย <laughs> ลงไหมลงไหม มันเปียกนะเอาดีๆนะเอาลงมาเลยลงได้หนึ่งสองสาม เอาขาลงมาดิเอ้ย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 โอ้โหนี่คือการเช็ดเช็ดสไลเดอร์ให้เขานะครับในหันหันก็ได้พอดูสิ ว้า เปียกหมดเลย ไม่ <laughs> เป็นไรลูก เดี๋ยวไปเปลี่ยนกางเกงใหม่ได้ เล่นไปเลยโอ้โห ทรายสีขาวไหมสีขาวไหม อืมชอบไหมชอบที่นี่ไหม เออ ไหนดูสิ นี่ครับทรายอะไรทรายสีขาวมากเลยนะ เออดูทรายสีขาวมากเลย
ระวังประกบประชัน
อันนี้พ่ออยากให้ณชาเล่นอันใหญ่นะณชาเล่นอันใหญ่ได้ไหม เนี่ยพี่เขาเล่นได้นี่เห็นไหม นี่มันเป็นอุโมงค์ยักษ์โอ้โห มันน่าเล่นได้จริงๆเพราะว่าน่า ไม่มีไปไปไปขึ้นทางไหนขึ้นทางไหนนู่นนู่นทางนู้น โอ้โหก้าวอย่างมั่นคงนะครับ ไปไป turn left turn left ดูครับตัวเปียกมาเลยครับเล่นสไลเดอร์มา <laughs> อุ้ย อ่าไปไป อ่าไปอีกไปอีก โน่นอยู่ทางโน้นไปเดินไปนะชาววิ่งไปเลย อะไรอะอะไรอะ อันนั้นเป็นอะไร มันเป็นอะไรไหนพ่อดูสิ ทำไมเราเดินไม่ได้เหรออ๋อมันเป็นด่านนะครับให้เหยียบนี่นะครับ <laughs> มาไหวเปล่าไหวเปล่า นี่ ได้ไหมได้ไหม เอ้ย มาแล้ว โอ้โหเดินเก่งเดินเก่ง เดินเก่งเดินเก่ง เอาถึงแล้วถึงแล้ว ต่อไปครับเป็นด่านมันด่านเดินเชือกทางสูงนะครับ โอ้โหขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม
เชือกจับเชือกจับเชือกก็เดินไป
ขึ้นได้ไหมครับขึ้นได้ไหมครับโอ้โหสูงครับไม่ใช่อยู่สูงปี๊ดเลยครับ ไหวไหมไหวไหม โอ้สูงมากสูงมากเก่งสุดๆเลย คุณทอนกำลังขึ้นไปหอคอยแล้วนะครับไปถึงแล้ว
ไม่สูงมาก ที่นู่นสูงกว่า อ่า
ที่ไหน
ที่อะไรนะ อ่าจับอกหนึ่งสองกอดอกกอดอกไม่ต้องกลัวหนึ่งสองสาม
อ่า อาชามาแล้วอ๋อดูขาลากลัวเร็วไม่เร็วหรอกลูกมันช้า
โอ้ยมันช้าเก่งไหม
ไอ้หัวชน
โอ้ยแรง
เจ็บไหม โอ้ของเล่นเขาพังแล้วเนี่ยเอาหัวไปชนของเขาเนี่ย มึนเลยครับมึนเลยครับ ไปไหนไปไหนไปไหน เอาใหม่เหรอ ขึ้นทางนี้ก็ได้ลูกทางซ้ายมือก็ขึ้นได้ ทางนี้เหรออ่ะไป ไปครับอีกรอบหนึ่งครับณชาเล่นอีกรอบหนึ่งครับ โอ้โห โอ้
ยอดไปเลย
ยล้ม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 ไปแล้ววิ่งไปแล้วรอบที่สองนี่คือมั่นใจแล้วนะ อ่า โอ้โหมั่นใจสุดๆเดี๋ยวพ่อรอข้างล่างนะมามามาอ่ะณชามาณชาอยู่ไหนนะ อยู่ไหนไม่เห็นเลยไหนมาหรือยัง มาแล้วระวังหัวระวังหัวโอ้โห
โอ้ยเกือบโป๊กอีกทีนึง
รอบที่สองเกือบโป๊กอีกรอบหนึ่งนะครับ โอ้โหมาภารกิจที่สองนะครับ ขึ้นเข้าเดินมาเชือกอุโมงค์แล้วนะครับ โอ้โหดูครับเมื่อกี้ไปเล่นสไลเดอร์มาตูดเปียกหมดเลยดู โอ้ได้ได้ไหมโอ้โหคล่องแคล่วมากนะครับ เอ้ยลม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  ไปได้สุดยอดไปเลย let's go อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อนับก่อน หนึ่ง สองสาม let's go กอดอกด้วย โอ้โหณชามาเลยอ้าวเอ้ยเอ้ยลงมาดิเอ้ยเอ้ยค้างอยู่บนนั้นได้ไง เอ้ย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 ไม่ลงค้างอยู่บนนั้นได้ไงเอ้ย เดี๋ยวต้องเรียก ambulance มารับแล้วเนี่ยไม่ยอมลงมาเนี่ย เฮ้ยเอ้ยมันไม่ออกมาเอ้ยติดอะไรอ่ะ เอ้ยมันมันไม่ไหลลงมา
เปียก
เอ้ยเอ้ยทำไมทำไมมันไม่ไหลลองหัวชนหัวชนหัวชนนะหัวชนออกมาก่อน
กระดึบกระดึบกระดึบเอาไว้
กระดึ๊บเป็นหนอนออกมาเออออกมาแล้ว อืม ที่นี่มี balance bike เพียบเลยนะครับโอ้โห มีอันเล็กอันใหญ่แล้วไล่สีไล่ volume เลยนะดู พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังเอาอันไหนเอาคันไหนไม่มีสีชมพูด้วย นี่มันเหมือนบ้านที่เราซื้อเลยนี่ ใช่ไหม
นี่ไงนะคะสีชมพู
ยี่ห้อเดียวกันเลยป่ะเนี่ย แต่เราไม่เคยเล่นเลยที่บ้านนะ ไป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 คันนี้แหละ ยังขับไม่เป็นนะครับจักรยาน อ๋อยังมองขาอยู่ครับไม่ยอมมองข้างหน้า อ๋อ เอ้ยชนพ่อเอ้ยล้ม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  โอ้ย เฮ้ยโอ้ยจิ้งกือ โอ้ นี่ไงณชาเราเจอรถไฟด้วยรถไฟประจำที่นี่นะ เอ้ยแต่ว่าทำไมเขานิ่งๆเขาไม่ขยับเขยื้อนเลยอะ ไหนดูสิโดนทับหรือเปล่า เฮ้ยว้ายม้วนเลย เฮ้ยณชาลงมาดูแล้ว เดี๋ยวน่าดูครับเราต้องช่วยเราทำมีภารกิจช่วยจิ้งกือเนี่ยใช่เปล่าจิ้งกือไม่ขยับเป็นอะไรอ่ะไม่เอาอย่าไปจับ ไอ้ไอ้ไอ้อย่าไปจับนะ จับไม่เป็นกัดนะนะ อืมเดี๋ยวพ่อจับเขาไม่ปล่อยนะเราต้องช่วยแล้วล่ะเขาไม่ขยับเลยเนี่ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
ขยับแล้ว
ขยับยังขยับยัง ไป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  อย่ามายืนอย่ามาขวางทางรถนะเดี๋ยวโดนรถเหยียบใช่ไหม รถจักรยานน้องๆเหยียบนะเข้าใจไหม เฮ้ยไปยังไปยัง ไปยังไปยัง เออไปแล้วนะจิ้งกือนะ เออมันนอนบนถนนจะโดนรถเหยียบเหมือนแบนตะละตะแต่นะ มันจะเอาเอาเอามือใกล้ๆสิเอามือไปใกล้ๆสิตัวใหญ่ไหม เอาไปใกล้ๆสิใกล้ไหมอ่ะโอ้ใหญ่กว่านิ้วนะชะเอ้ยมาทางนี้อีกแล้วไปทางนู้นเอ้ยเมาป่ะเนี่ยเมาป่ะเนี่ยหึ หลงทิศหรือเปล่าเนี่ยฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไป ไปทางนู้นไปทางนู้น ไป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 ทางนู้นเออเข้าป่าไป เออเข้าไปยัง ถ้าอยู่ อืม อยู่กลางถนนรถมันจะชนใช่ไหม ไปไปไปเดี๋ยวเรารอให้เขาเข้าข้างทางก่อนนะครับ ไอ้ไอ้มันหลงทิศอีกแล้วเนี่ยไปทางนู้น ไปทางนู้นเดี๋ยวพ่อบอกโอ้ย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 ถ้าทางจะดุเหมือนกันโอ้ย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  ไปไปทางนู้นไปทางนู้นเข้าป่าไปเข้าไปทางนู้นของเธอ เข้าไปยัง
มันนอนอาบ
<laughs> อาบอะไรอยู่บนทางรถเดี๋ยวรถเหยียบ
เฮ้ยณชาเราลองเดิน
ไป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 ต่อไปต่อ ไม่ต้องขับเลยครับมันไปเอง คือกับตะเข็บตัวใหญ่มาดูแล้ว
โอ้โห
เร็วเร็วนี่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 
ไหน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 
มีตัวอะไรดำๆด้วย
โอ้ยตัวใหญ่กว่าเดิมอีกอ่ะ
นี่กิ้งกืออีกแล้วใช่ไหมโอ้ยอย่าไปเหยียบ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 ตะเข็บเหยียบตะเข็บ
ไหนจะเก็บ
เนี่ยตัวดำๆเนี่ย ใช่เปล่า โอ้เต็มเลยนะดูดิดูดิคนเห็นป่ะนี่ตะเข็บเนี่ยเห็นป่ะ นี่นี่เหมือนกันนี่ใช่ตะเข็บหรือเปล่านะเขาเรียกตะเข็บหรือเปล่า เฮ้ย หึ ตะขบเอามากินเลย <laughs> นี่เห็นป่ะโอ้ยกิ้งกือมันกินอะไรอ่ะ เฮ้ยมันกินใบไม้ดูดิ แล้วฉันกิ้งกือกินใบไม้จริงๆด้วยนะ เราช่วยเขาไปหลบๆไหมเดี๋ยวเราเหยียบเขาอีกใช่ไหม เดี๋ยวโดนรถเหยียบใช่ไหมคะ
จะเก็บไปแล้ว
ตะเข็บไปแล้วเหรอไหน เออเข้าป่าไปแล้วนะเหลืออีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวพ่อขยับขยับเข้าไปหน่อยดีกว่าอุ้ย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  ขยับเข้าไปหน่อย เดี๋ยวรถเหยียบเขา อันนี้ตัวนี้ด้วย โอเคปลอดภัยยังทุกคนปลอดภัยยัง ไปแล้วไปขับจักรยานต่อดีกว่า
โอ้โห
โอ้โหไปอีกแล้ว
เพียบเลย
โอ้โหหน้าแม่
โอ้ตัวใหญ่ โอ้ยขนลุกเลยอะ
โอ้
ทำไมมันเยอะอย่างนี
เดี๋ยวเดี๋ยว
้ ชาดู
วันนี้ ภารกิจช่วยกิ้งกือนะครับ กิ้งกือเต็มถนนเลยนะวันนี้ไม่ได้ขับรถแน่นะ ดูโอ้โห นี่อีกตัวนึงเนี่ยดู นี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วณชานับที่มีกี่ตัวนับสิ หนึ่งสองแล้วตรงนั้นอีกอะ
สามสี่
สี่ตัวตรงนี้มีสี่ตัวเลยโอ้โหอย่าไปใกล้มันนะ ดูดิทุกคนเยอะมากอะ ตัวสีทองเลยอะโหนี่สองตัวเนี่ย สามตัว สี่ตัวโอ้โหเยอะไหมเยอะไหม ไปไปไปอีก หืม ไป ขับแรงเดี๋ยวเหยียบกิ้งกือนะแม่ลูก มีอีกไหมมีอีกไหม
ปัดสิ
เฮ้ยนี่อีกตัวนึงจะเหยียบจะเหยียบจะเหยียบแล้วแม่ลูกจะเหยียบกิ้งกือตัวนี้อีกแล้ว เจออีกแล้ว เราเจอกี่ตัวแล้วเนี่ยเมื่อกี้สี่ห้าหกเจ็ดตัวแล้วนะ เฮ้ยมันเข้าไปที่ลูกบาสแล้วเนี่ยมันสีเดียวกับลูกบาสเลยเนี่ย ใช่ป่ะ โอ้ไปแล้วมันแอบมันแอบ เจอทั้งหมดกี่ตัวสรุปมีเก้าตัวนะแปดหรือเก้าตัว <laughs> เราเจอกี่ตัวเมื่อกี้ แปดตัวแล้วใช่ไหม อ๋อเข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า รอบที่สองแล้วนะครับ
น้องณชากับพ่อ กำลังจะมาแล้วค่ะ เฮีย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอ้โหไปเล
ผ่านไปเลย
ย นักปั่นเสือภูเขาของเรา สนุกไหมคะ
ฮะ เหนื่อยมากเหนื่อยมาก เหนื่อยไหม
เป็นไงคะพ่อ
โอ้เหนื่อยมาก
สนุกไหมคะปั่นจักรยาน
<laughs> ไปไหนอีกแล้วนะ ณชาจะขับแมคโครแล้วเอาขับได้ไหมขับได้ไหม อะไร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 ไม่ขับแล้ว ทำไมอ่ะจะดูเหรอคะ เนี่ยแมคโครตักตักเห็นไหมนี่ เห็นไหมคะ <laughs>
มามาณชานั่งเดี๋ยว
อ่ะขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าอืม อ่ะขอให้เป็นแมคโครมาเอาเล่นอะไรล่ะนี่
เออสายตรงนี้มันไม่ได้
อันนี้แมคโครแมคโครอาชาขับแมคโครพ่อดูยัง ไม่เอาเหรอคะ อ่าบางทีไปเล่นมาต้องล้างมือใช่ไหมคะ ร้อง Happy Birthday ด้วยใช่ไหม <laughs> โอเค เราเวลาล้างมือต้องร้องร้อง Happy Birthday หนึ่งรอบใช่ไหมคะจะได้ล้างสะอาดสะอาดใช่ไหมเมื่อกี้เราไปจับหัวอึมาใช่ไหมหมวกหัวอึใช่ไหมเราต้องล้างให้สะอาดใช่ไหม อ่าเบาหน่อยเบาหน่อย ต้องล้างให้สะอาดใช่ไหม ณชาจับหัวอึมาป่ะเมื่อกี้ จับมาป่ะ เอาล้างให้สะอาดนะเอ้ยทำอะไรอ่ะ <laughs> เอ้ยตักน้ำได้ยังไง
เฮ้ยเฮ้ยตักน้ำได้ด้วยเหรอ
<laughs> โอเคไปล้างมือแล้วไปไปล้างเสร็จยังจะไปละ เด็กๆเล่นเล่นอะไรเสร็จก็ต้องมาล้างมือนะครับเล่นเครื่องเล่นอะไรก็ล้างมือด้วยนะ โอเค